นี่คือบรรยากาศห้องแลบวิชาเครื่องมือการแพทย์นะครับ
กัน
ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วครับท่านสะดวกไหมครับ
ตอนนี้เหรอสามโมงครึ่ง
ข้อมูลอะไรเยอะแยะครับพี่
ปีเป็ด calibrate from
อืม
ให้เรา
เออโหสนุกสนานกันนะครับ
ลาลาหัวป้าหัว ว้าวจังเลยอ่ะ
สนุกมากเลย
สนุกก็สนุกค่ะ
เขาส่งว่าหนุ่มเบอร์เหมือนงง
วันนี้เรามาสัมภาษณ์กันนะครับ รู้สึกไงกับวิชานี้บ้างฮะ
ใครคะ
คุณนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
อ๋อ
แนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อพิชาสนีเรืองเดชเดโชกุลณอยุธยาค่ะ
เอา รหัสนิสิตอะค่ะ
สี่เก้าห้าสองศูนย์เจ็ดสี่ห้าค่ะเกือบจะโดนทายแล้วค่ะ
นั่งกันละค่ะ
ก็รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ
ทำไมคะ ถามสิคะอะไร
ชื่ออะไรฮะ แนะนำตัวครับ
หมอย
อร่อย ดีนะ
หมอย
อย่าถ่ายใกล้สีหน้าบานไปไกล
ชื่ออะไรครับ
คนสวยอ่ะ สวยที่สุดใน sec โอ้ยเดี๋ยว sec สวยที่สุดใน sec เลยอันเนี้ยที่สุดในคณะเลยในชั้นปีในมหาลัยอ่ะ
อย่าไปเชื่อค่ะมันตอแหล มันชื่อโยค่ะ ผัวชื่อไอเฟียสหน้าเหมือนตุ๊กเกี้ยมค่ะ
ไม่ใช่
ตกเกียงอะไร
ตุ๊กเกี้ยมคือจิ้งจกค่ะ
อ๋อลองหาภาษาผิดนะ
วันนี้เราจะมาเมาส์ใครครับ
ค่ะพบกันใน พบกันในรายการคันปากอยากเมาค่ะ
อ้าวครบแล้วแต่ละที
จบรายการไปเนี่ย
จบแล้วค่ะ ปิดรายการเลยค่ะ
เฮ้ยหมวย
สวัสดีดี
สวัสดีค่ะ
อ้อมทำไงต่อ